ปรับเบอร์เดียวกันแต่โช้คยุบไม่เท่ากัน
สวัสดีครับวันนี้นะครับพามาชมกับ ISUZU MU-X นะครับตัวนี้เป็นโฉมปัจจุบันนะครับแต่ก็ไม่ใช่โฉมใหม่สุดไม่ใช่ อาร์ เอส นะครับเป็นโฉมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปคันนี้นะครับทำสเต็ปโหลดมาแล้วเปลี่ยนสปริงโหลดมาเปลี่ยนโช้คหน้าหลังมานะครับแล้วก็วันนี้มาตั้ง Z-Link สิ่งหนึ่งที่เจอนะครับสำหรับรถที่โหลดคือล้อซ้ายล้อขวานะครับมันมีความลดไม่เท่ากันซึ่งคันนี้ก็เป็นเดี๋ยวเราจะแก้ให้ตอนติดตั้งนะครับและอีกอย่างหนึ่งลูกค้าชอบความนิ่มนวลครับเลยปรับโช้คเดิมอยู่เบอร์สองครับสิ่งที่เจอคือโช้คสองข้างนะครับมีการยุบที่ไม่เท่ากันเพราะว่าภาระหรือแรงที่กระทำรถมันไม่เหมือนกันครับแต่ถ้าติด Z-Link ไปแล้วรถมันจะนิ่งขึ้นโช้คมันทำงานได้พร้อมกันมากขึ้นเสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมครับ
ที่บอกว่าไม่เท่ากันนี่ครับอย่างนี้เลยนี่ด้านซ้ายครับและนี่ตำแหน่งด้านขวาสังเกตไหมครับสองข้างจะมีการยุบที่ไม่เท่ากันด้านซ้ายจะมีการยุบมากกว่าด้านขวา มาถึงนะครับเราก็เริ่มทำการติดตั้งเลยครับสำหรับคันนี้นะครับติดตั้งเป็นแบบเชื่อมนะครับชนิดบูทยางแขนสีดำนะครับเพื่อเสริมสร้างความแน่นความหนึบให้กับตัวรถครับเพราะว่าลูกค้าชอบปรับโช้คนิ่มครับอยากได้ความหนึบที่มากขึ้นเสร็จแล้วนะครับทรงโหลดหล่อเหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือ Z-Link ของเราครับจาก S T.B Power นี่ครับ คันนี้ดูกลืนๆนะครับถ้าไม่สังเกตดีๆอาจจะมองไม่เห็นแขนก็ได้ครับติดตั้งไปนะครับไม่เกินชั่วโมงลูกค้าไลน์มาบอกนิ่งมากเลยครับพี่ผมลองเปลี่ยนเลนส์สับไปมาสุดยอดมากครับอย่าเชื่อครับไม่ต้องเชื่อเลยมาลองเองครับแล้วจะรู้ว่ารถคุณมันเปลี่ยนไป